สวัสดีนะครับทุกคน ในวันนี้เราอยู่กันในเกม โอเคเป็นอาบี ตอนนี้ผมกำลังแช่น้ำออนเซ็นอยู่นะครับ เป็นที่ส่วนตัวของผมเลยนะครับ เป็นที่ VIP ของผมเลย ในวันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็นซิกมานะครับผมนะ ใช่ มันจะต้องสนุกมากแน่ๆเลย เออ เออ What the hell เออเอาหายเฉย โหย มาดูร้านไอติมหน่อยฮะ เออ ปิด 3 ทุ่ม เปิด 5 นาฬิกา ใช่ รสช็อกโกแลต รสวานิลา รสปีโป้ เย็ดเค มีรสปีโป้ด้วย โอ้ย มันต้องสุดยอดมาก แต่ปิด มันปิด ปิด เค อุ้ยเขาแบกผมว่ะ เขาแบกผมว่าทุกคน เอ้า อุ้ยอุ้ยเขามีเงินให้ด้วยเฮ้ยผู้เฮ้ยคุณพี่ใจดีจังอะครับ เอากระโดดด้วย โอ้โหยอุ้ยอย่ากระโดดเลยครับ ผมเห็นหมดเลยโหยเอากระโดดอีกแล้ว เอาแม่งลอยแล้วตอนนี้ อันนั้นน่าจะเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะใช่ ใช่ใช่ มันต้องใช่แล้วล่ะ ทุกคนดูดิ ทุกคนดู ฉันตามเธอเพราะว่าฉันจะให้ตังค์เธอ แต่เธอไม่หยุดเลยโอ้ย ให้ตังค์เหรอวะ เฮ้ยแต่กูไม่ให้ กูเอาด้วย กูเอาของเขาด้วย เฮ้ย แป๊บนึงนะพ่อหนุ่ม <laughs> เขาไม่เห็นผมใช่ไหม เขาไม่เห็นผม เดี๋ยวเจอวิชาพรางตัว เจอวิชาพรางตัว เฮ้ย เออ เขาไม่เห็นผมหรอกฮะ เออ ผมแอบอยู่ตรงนี้ เขาไม่เห็นผมหรอก เฮ้ย คราวนี้ผมแปลงเป็นอดัมตอบเป็ดแล้ว ผมจะหาตู้เซฟ ตู้เซฟอยู่ไหนวะ เฮ้ย ตู้เซฟ ตู้เซฟอยู่ไหน ตู้เซฟ โอ้ย มันไม่มีที่ให้เราแอบเลยอะชิบเป่งละ ตู้เซฟอยู่ไหนละ ตู้เซฟอยู่ไหนอะ ชิบเป่งแล้วไง โอ้ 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 ไม่นะ ผมจะแอบย่องออกจากร้านครับ ภารกิจผมทำไม่สำเร็จ เขามองไม่เห็นผมหรอก โอ้โห เสียวตูดอะเสียวหลังด้วย โอ้โห ผมวาร์ปออกไปได้นะ แต่วาร์ปออกไปดีๆแล้วโลกไม่จำอะ ผมจะแกล้งตีเนียนไปซื้อไอติมเขา ใช่ มันจะได้ดูเนียนๆ โอเค ผมจะแอบย่อง แอบย่อง ต้องแอบย่องไป เฮ้ย เขาไม่เห็นผมหรอก เขาไม่เห็นผม เขาไม่เห็นผม ผมจะพุ่งไปหาเขา แล้วก็ เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหนตอนนี้ เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เขาไม่เห็นผม เฮ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจ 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 พิมพ์อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย มีแต่คนจอย ใครก็ได้ ให้ฉันอยู่ด้วยสิ โอ้โหย โอ้ ได้ครับ ได้แน่นอนอยู่แล้ว จริงแท้แน่นอน ใช่ เอามาก่อน100,000เอามาก่อน100,000เฮ้ยจะให้ไหมหุยเฮ้ยนี่มันคุณพี่เทวดาคนนั้นนี่หว่าเออผมขอโทษครับพี่โอ้ยอุ้ยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยโอ้ยโอ้ยกล้ามเนื้ออ่อนแรงโอ้ยอะไรของกูวะเนี่ย อิดเคมีพรีเมียมด้วยวะโหยตึงศาสตร์เอาไปไหนอะมึงไปไหนอะเฮ้ยเช็ดกูเช็ดโอโตเกียวดิบโอ้ยตึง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  โหเย็ดเคพี่แม่งโคตรซิกมาเลยวะโหยเดี๋ยวผมต้องขี่รถของผมไปตามอะ ของผมเลือกแป๊บนึง นี่แหละนี่แหละรถของซิกมานี่เลย นี่ไม่มีรถคันไหนเหมาะไปกับคันนี้แล้วมีเด็กด้วยใช่เอออยู่ไหน เอ้ยคิดว่ามึงมีพรีเมียมแล้วมึงเจ๋งมากเหรอวะเออมึงหายไปไหนแล้ววะทุกคนโอ้ยโอ้รถมันแรงมากผมหาไม่เจอผมหาไม่เจอเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออผมมีใบขับขี่นี่ใบขับขี่เป็นไงมึง ตีลังกา360องศากันเลยทีเดียวนั่นมันอยู่นั่นเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผมเฮ้ยเร่งเต็มอัตราเร่งเต็มอัตราเอ้ยไม่โดนโอ้ยโอ้ย ไปแล้วสถานีตำรวจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เต็ม ชนหนอชนเอาหายไปไหนวะเอา เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่เคยย่อท้อโอ้ยโอ้ยติดอะไรวะเฮ้ยติดเสาโอ้ยโอ้โหย ก็ไปเดี๋ยววะนี่โดนผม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 เอาไปไหนไปไหนไปไหนนี่จะไปไหนอุ้ยมันเร่งเครื่องไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อเอ้ยชนชนอ่ะเอ้ยไปไหนไม่ให้ไปเว้ยนี่ ขับกลับหลังตึงจัดเอ้ยเอ้ยดิฟดิฟนี่อุ้ยมันชนมันชนไปไหนเอ้ยเอ้ย เอาแม่งหนีไปแล้วเอ้าเป็นไงครับเขาไม่กล้าสู้กับผมอ่ะเออผมบอกแล้วผมเก่งเกินต้านอ่ะ แล้วเขาหายไปเลยเอ้าหายไปเลยอ้าวเรียบร้อยครับนี่ผมบอกแล้วพลังอำนาจของซิกมาเป็นไงเป็นไงมึงพลังอำนาจซิกมา เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย นี่เออนี่ไม่ต้องขับไม่ต้องขับบอกเลยนี่เออไม่มีคนขับด้วยเออเออเออเฮ้ยกูเล่นอะไรคนเดียววะเนี่ยโหยกูมาลาลากูมาลาลากูมาลานาเกสตากูรู้มึงจะแบนกูกูรู้ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม It is sky for ชิบไปแล้วมันมีสเก็ตบอร์ด ไม่ เออจนมุมแล้ว ไม่ มันจะทำอะไรกู เออเออนี่ราชาบี้บอกเลย ทำอะไรพี่ พี่ทำอะไรผมอีกไม่พี่อย่าทำผมเลยผมกลัวแล้ว พี่ลวนลามผมอ่ะเนี่ยโอ้ยเอาชิบหายแล้วเอาพี่เอาพี่เอาผมจะ noclip ไป Backroom อยู่แล้วเฮ้ยพี่พาผม noclip ไป Backroom อ่ะ